สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิป 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ หรือ 2023 นั่นเองนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเสียงของกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งหายจากการเป็นป่วยไข้นะคะ เป็นการป่วยที่ยาวนานมากนะคะ เป็นประมาณ 1 สัปดาห์ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นโรคไข้หวัดธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่โคนะคะ <laughs> ก็คือเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา อากาศเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะแต่ก็แค่แจ้งเอาไว้เฉยๆว่าเพราะว่ากิ่งฟ้าอาจจะ มีเสียงสะดุดบ้างเล็กน้อย หรือว่าระหว่างที่ทำนายดวงบางทีมันอาจจะมีเสียงแปลงๆบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็ อย่างเช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ ฉะนั้นเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นถือว่าเป็นการกุศล ถือว่าทุกท่านได้เข้ามาดูไม่ต้องเสียตังค์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือมาดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline อะไรที่ต้องระมัดระวังอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรากำหนดดวงชะตาอย่างที่กิ่งฟ้าพูดเป็นประจำเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวสักครู่นะ โอเค ราศีเมษ Protection Personal transformation Four of Wands The Tower King of Cups Five of Pentacles Ten of Swords King of Swords Six of Cups Knight of Wands Justice The Strength The Moon and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Ten of Cups อ่ะพลังงานโดยภาพรวมอันดับแรกเลยนะคะ ราศีเมษเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า อาจจะคาดคิดไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับเรานะคะ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่าเรากำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งกำลังที่จะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะพลังงานขึ้นการปกป้องการรักษา หรือว่าถ้าใครปฏิบัติดีหรือกระทำในสิ่งที่ดี หรือมีความขยันหมั่นเพียรในชีวิตนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยคุ้มครองคุณแน่นอนนะคะ หรืออาจจะมาในรูปแบบคำว่า เพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยแหละหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนคุณคอย back up คุณอยู่ข้างหลังอยู่เสมอนะคะ แต่มันอาจจะเป็นคุณงามความดีหรือบุญกุศลต่างๆ ที่เราเคยกระทำหนุนนำคุณให้คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดี หรือว่าเจอสิ่งที่มันสดใสในข้างหน้า ฉะนั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันมีโอกาสที่จะดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะมีอำนาจมีบารมีนะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้เพิ่มขึ้น หรือรับผิดชอบงานที่มันรู้สึกว่าท้าทายหรือเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น คุณเหมือนได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็รวมถึงคุณน่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นการจัดการ การทำอะไรเพิ่มขึ้น การทำอะไรมากกว่า1อย่างนะคะ การสรรหาการจัดหา หรือว่าการทำอะไรให้เกิดเหมือนความสำเร็จที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆพลังงานของชาวราศีเมษขึ้นดีตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็ถ้าใครนะคะกำลังคิดจะเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่ออะไรพวกนี้นะคะ หรือไปทำงานก็ตามหรือไปเที่ยวดีเลยไปเลยนะคะ เหมือนไปรับพลังงานด้านบวก หรือว่าไปเติบโตที่นู่นก็ได้เป็นได้หมดเลย หรือบางท่านอาจจะกลับมาจากเมืองนอกมาอยู่เมืองไทย มันเป็นการไปกลับหรือเดินทางระหว่างจังหวัดก็ได้ในประเทศไทยของเราก็ได้ เป็นได้หมดเลย เพราะช่วงนี้ชีพจรลงเท้าแล้วก็มีโอกาสเกิดความโชคดี หรือว่าอาจจะเกิดแบบเหมือนพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกเกิดขึ้นกับคุณก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเหมือนมีอำนาจในการสั่งการคนน่ะหรือว่าการพูดของคุณวาจาค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฉะนั้นอย่าไปพูดอะไรไม่ดีกับใครเข้าตัวคุณเองนะ แต่ถ้าคุณพูดดีก็เข้าตัวคุณเองนั่นแหละนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในเรื่องการทำงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Swords, The Wheel of Fortune, Four of Cups, Ace of Pentacles, Page of Swords, Five of Cups สำหรับในเรื่องการทำงานของคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานเกิดขึ้นได้ด้วย มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือว่าบางคนอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานไปทำงานที่อื่นแผนกอื่น หรือว่าสาขาอื่น หรือว่าเปลี่ยนบริษัทไปเลย หรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าทำธุรกิจส่วนตัวจะมีการขยายกิจการ การปรับเปลี่ยนคน หรือว่าปรับเปลี่ยนสตาฟหรือว่าคนที่ทำงานร่วมด้วยก็ได้ หรือมีการไปร่วมงานกับอีกบริษัทหนึ่งเป็นได้หมดเลยนะคะ หรือบางท่านมีโอกาสที่จะ เหมือนงานเริ่มต้นที่งานใหม่ไปเลยอะค่ะแล้วมันดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะเพราะพลังงานมันขึ้นว่าคุณมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าการทำงานช่วงนี้มันเหมือนเปิดรับให้คุณเจอสิ่งใหม่ๆที่มันปังมากขึ้นกว่าเดิมถือว่าดีมากเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้ให้เรามาระวังการทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่าเราหรืออายุงานน้อยขึ้น อายุงานน้อยกว่าเราก็ได้ให้เรามาระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะแบบมีปัญหาที่เราต้องแก้ไขหรือแบบเป็นหนึ่งว่าเด็กฝึกงานหรือเราเองต้องควบคุมคนเยอะก็ได้นะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณควบคุมคนได้ดีนะคะแต่แค่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในช่วงหนึ่งเท่านั้นที่เราต้องแก้ไขซึ่ง คนเราเจอได้ทุกคนในเรื่องการทำงานเป็นปกติให้มองเป็นเรื่องปกติให้ได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งของตามแฟชั่น ของอะไรที่มันเหมือนกิเลสอะ <laughs> ช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำงานพวกแนวศิลปะค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณค่อนข้างปรับตัวเก่งในเรื่องการทำงานกิ่งฟ้าเลยไม่ค่อยเป็นห่วงคุณเท่าไหร่เรื่องการทำงานของคุณค่อนข้างผ่านฉลุยแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องแก้ไขเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่กิ่งฟ้าก็ยังพูดคำเดิมว่าคุณแก้ไขได้แน่นอนมันเป็นเรื่องท้าทายที่มันเข้ามานะคะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอย่างน้อยแบบมีเป็นหนึ่งว่าคู่หูหรือบางคนอาจจะเจอเจ้านายที่ดีหรือเจอลูกน้องที่ดีหรือเจอเพื่อนร่วมงาน co-worker ที่ค่อนข้างดีคุณจะมีอำนาจมีพลังในการฮึดสู้ในการทำอะไรต่อไปนะคะรวมถึงถ้าเราปฏิบัติดีกิ่งฟ้าก็ยังพูดคำเดิมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาช่วยเหลือหนุนนำคุณอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะแล้วก็รวมถึงช่วงนี้ถ้าใครทำเงินทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการพูดการเจรจาค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันเป็นช่วงของการเหมือนโกยความรู้โกยในเรื่อง ศักยภาพต่างๆคือมันเหมือนเป็นการโกย บางสิ่งบางอย่างที่เราควรที่จะได้รับอะค่ะหรืออย่างเช่นบางคนอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องการทำงานช่วงนี้เราบอกว่ารีบเลยรีบตักตวงเลย นะคะหรือว่าช่วงนี้แบบบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีโอกาสได้แบบที่ทำงานส่งเราไปเรียนภาษาเพิ่มเติมสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆนะรีบเลยค่ะรีบตักตวงตรงจุดนี้เลยนะคะแต่มันอาจจะมีบางมุมที่เรารู้สึกเบื่อ รู้สึกแบบเฮ้ยฉันทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันอาจจะมีคำถามขึ้นมาบ้างแต่อย่าให้อารมณ์มาหลอกเราถ้าเรารู้สึกเบื่อ ให้ออกไปหาทำอย่างอื่นแบบคล้ายๆว่าอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นแบบเวลาเลิกงานแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไปเที่ยวสังสรรค์คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่มันจะช่วยได้เยอะหรือถ้าบางคนอาจจะรู้สึกเบื่องานที่ตัวเองทำอยู่อยากหาอะไรที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นดวงของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วคุณสามารถไปหาอย่างอื่นทำได้ถ้าสมมติว่าที่ใหม่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะฉะนั้นลองหาลู่ทางดูคุณทำได้อยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจคุณมากๆเลยสู้นะเป็นกำลังใจนะเรามาดูกันนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างการเรียนนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมา King of Wands ขึ้นมานะคะ Six of Pentacles ขึ้นค่อนข้างดีมากๆในเรื่องการเรียนไพ่มันขึ้นว่ามันเหมือนกับว่าต้องสะสมความรู้เพื่อรอที่จะเอาไปสอบในอนาคตก็ได้ นะคะเพราะไพ่ขึ้นการสะสมแล้วก็ขึ้นเรื่องการที่มีคนช่วยเหลือหรือเราเองอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มก็ได้เรื่องการเรียนค่อนข้างดีมากไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าดีราบรื่นนะคะสติปัญญาใช้ได้มากดีมากๆนะคะความจำดีสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น The Hangman ขึ้นมา Knight of Swords นะคะ Eight of Cups Eight of Pentacles Seven of Swords Eight of Wands เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะช่วงนี้มันเงินมันเข้ามาจากความสามารถมาจากความเก่งของคุณมีโอกาสที่เงินจะเข้ามาแล้วเราเองได้เก็บเงินส่วนหนึ่งเพื่ออนาคตด้วยนะเหมือนสะสมตังค์ได้เก่งมากๆช่วงนี้นะคะแล้วก็เงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางมีโอกาสที่จะมีเงินเข้าเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้จริงๆเงินเข้ามาดีนะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะคะแต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเลยอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะทางที่ดีอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าใจอ่อนนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดได้นะคะแต่ช่วงนี้ถ้าใครเดินทางยิ่งได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็รวมถึงเงินช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีบางส่วนที่คุณอยากเอาไปทำบุญทำกุศลนะคะจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณแล้วก็รวมถึงเงินช่วงนี้เนี่ยมันมาด้วยว่าอาจจะมีคนแบบป้อนงานมาให้กับเราหรืออาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถความเก่งของเรามันทำให้เรามี opportunity หรือมีโอกาสในเรื่องการทำเงินมากกว่าคนอื่นเขาในช่วงนี้คือเอาพูดตรงๆนะได้ดีจนคนอิจฉาอาจจะมีคนอิจฉาในเรื่องการเงินของคุณเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะแล้วมีคนคอยสนับสนุนด้วยนะคะบางคนอาจจะแปลว่าเป็นปากต่อปากสมมตินะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์เราดีเราบริการดีนู่นนี่นั่นอุ้ยมีคนมาแบบอาจจะโฆษณาให้เราฟรีๆแล้วแบบอุ้ยเขามาซื้อกับเราเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นต้นยกตัวอย่างบางคนอาจจะเป็นแบบงานพนักงานประจำแต่ได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินพิเศษได้เงินเสริมได้เงินโบนัสอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้มันมาอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องการเงินน่ะไม่ค่อยเป็นห่วงคุณเท่าไหร่ถือว่าใช้ได้นะคะแต่ช่วงนี้ก็คือ เงินมันมีเงินเก็บแหละแต่ในเวลาเดียวกันบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังในการใช้เงินเก็บด้วยในเวลาเดียวกันนะบางคนถ้าจะแบบเอาเงินไปทำอะไรให้คิดพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่า เงินที่เราเองเหมือนที่เราจะใช้ไปการซื้อตรงจุดนี้มันจำเป็นไหมนะคะบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้โซฟาใหม่แต่โซฟาเก่ายังใช้ได้อยู่ คิดให้มันดีเพราะว่าอาจจะใช้เงินก้อนโตไปกับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่จำเป็นในตอนนี้ณตอนนี้นะคะหมายถึงนะคะ โอเคเรามาดูในเรื่องความรักสำหรับคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างโสดสนิทก่อน โสดสนิทเนี่ยช่วงนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหมไพ่ยังขึ้นว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่ค่อยได้แบบพบสังคมใหม่ๆพบคนใหม่ๆมันเลยเจอยากนิดนึงแต่ถ้าเราเองอะค่ะได้ไปพบคนใหม่ๆได้เดินทางได้ท่องเที่ยวหรือผ่านสื่อออนไลน์ก็ตามแต่ถ้าผ่านสื่อออนไลน์ก็ยังย้ำคำเดิมว่าดูคนดีๆไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ดูให้มันดีๆนะคะ พลังงานเนี่ยขึ้นว่ามันจะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักก็ได้หรือเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าได้กลับมาคุยกันอีกรอบนึงก็เป็นได้สูง แต่ไพ่อะก็ยังขึ้นว่าในลึกๆอะจิตใจของเรามันเหมือนยังปิดกั้นอยู่นะคะ มันเลยอาจจะแปลว่าเปิดใจยากหรือว่าใช้เวลาในการเปิดใจก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะเข้ามาแล้วมันเหมือนมี choice เลือก อาจจะแปลว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะมี choice ของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าพลังงานยังขึ้นว่ามันจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม พลังงานขึ้นว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเขาคนนั้น เหมือนไม่ได้ไปไหนจากเราอะค่ะ คือก็ยังคุยกับเรา หรือว่าปฏิบัติกับเราเหมือนเดิมตั้งแต่ยันวันแรกยันวันนี้อะไรเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้สละโสดมีโอกาสได้แฟนสูงมากๆ หรือถ้าไม่งั้นอาจจะมีคนใหม่ๆที่มันเหมาะสมกับคุณเข้ามาในช่วงนี้ ถือว่าเรื่องความรักของคุณเด่นนะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนสำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้หยิบมาเป็น2ใบแป๊บนึง คนที่มีแฟน จริงๆถ้าใครคิดจะสร้างครอบครัวร่วมกันอยากจะแต่งงานมั่นหมายสามารถที่จะวางแผนได้นะคะแต่ถ้า ท่านไหนที่เป็นคู่กันแล้วคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวคำว่าอะไรครอบครัวหรือบุคคลที่3บุคคลที่4เข้ามาหรือว่าครอบครัวกีดกันหรือว่ามันมีเรื่องต้องพิสูจน์กันเยอะ ฉะนั้นช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงของการต้องพิสูจน์ต้องผ่านบททดสอบให้ได้ก่อนแต่ถ้าผ่านไปได้คุณทั้งสองคนน่ะมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายจริงๆพลังงานมันขึ้นแต่งงานมั่นหมายตั้งแต่ต้นพลังงานขึ้นความสมหวังนะคะแต่มันอาจจะมีอุปสรรคก่อนที่จะสมหวังประมาณนี้ต้องผ่านด่านก่อน ต้องผ่านบทพิสูจน์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือพาไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องดู ว่า ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมองว่ายังไงนะคะคือปฏิเสธไม่ได้นะความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องจริงนะคะแต่สุดท้ายบางทีมันอาจจะมีรอบๆข้างเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ้างนะคะบุคคลอื่นมันไม่บ้างหรอกเข้ามาเกี่ยวข้องแหละนะคะแต่สำหรับ บางคนที่มันมีเรื่องการนอกใจเรื่องมือที่3แบบในเชิงชู้สาวเลยเรามาระวังเรื่องการถึงขั้นเลิกลากันในเดือนนี้นะคะก็ไม่อยากพูดคำนี้นะแต่ถ้ามันมีความไม่ซื่อสัตย์แก่กันและกันนะกิ่งฟ้ามองว่าความรักก็ไปต่อยากค่ะ นะคะสำหรับ คนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันอาจจะมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันต้องค่อยๆคุยกันนะคะมันอาจจะเกิดจากตัวเราทั้งสองคนหรือว่าบุคคลอื่นทำให้เกิดการทะเลาะกัน ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ใช่พยายามปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิดหรือว่าปราณีประนอมกันอาจจะมีปัญหาถึงขั้นหย่าร้างเลยซึ่งกิ่งฟ้าก็ไม่ชอบพูดคำนี้นะคะไม่อยากให้ใครหย่าร้างกันนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีบุตรมีลูกอาจจะมีโซ่คล้องใจทำให้คุณทั้งสองคนยังไปไหนได้ยากแต่ถ้าคุณทั้งสองคนไม่มี แต่แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงด้วยเรามาระวังนิดนึงแต่ถ้าคุณทั้งสองคนพยายามปรับความเข้าใจกันปรับจูนกันมีสติในการคุยกันกิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายและมันจะทำให้คุณทั้งสองคนไปต่อกันได้นะคะก็ไม่อยากให้เห็นใครแบบมีปัญหากันแต่ถ้ามันเกินจะเยียวยาจริงๆคุณทั้งสองคนมันไปกันไม่ได้จริงๆหรือด้วยเหตุผลนานาประการที่มันไปกันไม่ได้ก็คือมันมีการเดินออกจากกันไปก็เป็นสิทธิ์ของคุณทั้งสองคนที่จะตัดสินใจว่าจะยังไงต่อนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นภายในมากกว่านะคะเรามาระวังระบบภายในคุณผู้หญิงก็ตรวจ ข้างในด้วยบางทีฮอร์โมนผิดปกติอะไรหรือเปล่าหรือประจำเดือนมาไม่ปกติไปตรวจภายในด้วยนิดหนึ่งนะคะเนี่ยพลังงานมันเกี่ยวกับเรื่องภายในทั้งนั้นเลยหรือว่าอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายข้างในเราเลยนะคะแล้วก็ระวังพวกภูมิแพ้ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความรักย้ำนะว่าโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเพศสัมพันธ์ต่างๆเรามาระวังดีๆด้วยละกันนะคะสำหรับในเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นแล้วก็บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็เข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมมองมีทั้งดีและไม่ดีบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าก็จะพูดคำเดิมว่ากตัญญูเท่าที่เรารู้สึกไหวทำเท่าที่รู้สึกไหวไม่ฝืนตัวเองนะคะแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกิ่งฟ้าจึงต้องพูดแบบนี้นะคะแต่มันก็แล้วแต่เราจะเจอสถานการณ์แบบไหนกิ่งฟ้าเข้าใจเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากๆนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรก็ได้อย่าย้ำคำเดิมว่าในเรื่องการทำบุญอะทำอะไรที่เรารู้สึกดีเราทำไปเถอะนะคะไม่ลำบากใจเราทำไปเถอะแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนแต่กิ่งฟ้าอันนี้จะมาบอกเฉยๆว่าทำในเดือนนี้เนี่ยถ้ายิ่งทำน่ะจะยิ่งดีคืออะไร พลังงานไพ่ขึ้นพลังงานสถิตส่วนมากเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธินะมันจะส่งเสริมในเรื่องความร่ำรวยของเราเลย <laughs> จริงๆเอาพูดเลยนะราศีเมษทำบุญกับอะไรก็ได้ทำไปเถอะนะคะจะทำกับคนกับพระสงฆ์ กับผู้ป่วยพระสงฆ์อาพาธหรือว่ากับหมาแมวมูลนิธิช้างก็ได้ทำได้หมดเลยอะไรที่เป็นการทำบุญทำได้หมดเลยนะคะหรือเป็นจิตอาสาก็ได้หรือบริจาคเลือดนะคะได้หมดเลยทำบุญวัดพระบาทน้ำพุทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกของเราก็ได้ย่อมได้ทั้งหมดนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ กิ่งฟ้าเนี่ยมองว่าการทำบุญเล็กๆน้อยๆคือการที่แบบ สมมติพนักงานคนนี้เนี่ยปฏิบัติงานดีอย่างเงี้ยกิ่งฟ้าจะให้ทิปให้เงินพิเศษอย่างเงี้ยมันไม่เรียกว่าการทำบุญมันเป็นเรียกว่า สิ่งที่เป็นน้ำใจว่าเอ้ยเขาทำงานดีให้กับเรานะเราให้เขาอย่างเงี้ยมันเป็นได้หมดมันสามารถสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้นั่นก็คือบุญกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะฉะนั้นก็ปฏิบัติตามที่เรารู้สึกว่าพอใจละกันแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็การนั่งสมาธินะคะอยากแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีเมษนั่งอย่างน้อยวันละ 3-5 นาทีถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะในกรณีบางคนไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เราเกิดสติและสมาธิฟังเพลงแบบสมาธิก็ได้ social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปอยู่กับธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดก็ได้อยู่กับหมาแมวมันทำให้เราเกิดสมาธิได้นะเพราะเราทำให้เราเกิดความสุขอะไรก็ได้ที่เราทำให้เกิดพลังงานด้านบวกจงทำนะคะที่เราไม่เดือดร้อนตัวเราหรือผู้อื่น หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการปลูกผักปลูกต้นไม้ <laughs> บางคนอาจจะทำงานฝีมือ บางคนอ่านหนังสือนะอะไรอยู่ในมุมสงบของเรา มันทำได้หมดเลย นั่นก็คือทำให้เกิดสมาธิได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ